สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เคารพรัก วันนี้วันที่ 3 เดือนกันยายน 2566 วันนี้พ่อน้องไอติมจะมาทำการใส่ปุ๋ยทางดินให้กับทุเรียนแปลงนี้นะครับ แปลงนี้เรากะว่าเราจะให้เขาติดดอกออกผลมันจะได้หรือเปล่าครับ เราก็ลองทำดูครับพี่น้อง ปีแรกไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร สำหรับวันนี้เราจะมาเติมปุ๋ยทางดินเพื่อสะสมอาหารให้เขานะครับ เราอยู่ในขั้นตอนการสะสมอาหารให้เขานะครับ เราจะใส่ปุ๋ยที่ 8 25 25 หรือบางท่านก็อาจจะใส่ 8 24 24 ก็ได้นะครับ คือว่าถอยไนโตรเจนลงมาให้หมดนะครับ เพื่อไม่ให้เขาแตกใบอ่อนในอีกอนาคตอันใกล้นี้แหละครับพี่น้อง ไอ้ที่เห็นนี้ก็คือทุเรียนโคกหนึ่งเขาจะมีสองต้นนะครับ โคกหนึ่งจะมีสองต้น เราจะใส่ไปที่โคกละครึ่งกิโลนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยไปที่ 25 ไม่ใช่ที่ขอโทษขออภัยครับ 8 25 25 ครับ วันนี้เพื่อสะสมอาหารให้เขานะครับ เราจะใส่ไปที่ครึ่งกิโลทุก 15 วัน พูดง่ายๆว่าคือว่าโคกนี้ใส่ให้มันได้ 2 กิโลหรอครับ แต่พี่น้องครับ แต่ถามว่าถ้าเราจะใส่ 2 กิโลพร้อมกันเลยนี้จะได้ไหม ก็ต้องขอกราบเรียนก่อนนะครับ ทุเรียนมันเป็นพืชที่มีรากหากินอยู่หน้าดินนี่ครับพี่น้องสังเกตดูดีๆนะครับ นี่คือเป็นรากของทุเรียนนะครับ ถ้าเราใส่ไปครั้งเดียวเลย 2 กิโลล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น เราก็กลัวเกิดเขาการแสบหรือไม่ได้นะครับ เกิดการเสียหายได้นะครับ เราถึงใส่ทีละน้อยๆแต่บ่อยครั้งนะครับ พี่น้องครับ เราจะใส่ไปที่โคกละครึ่งกิโล เราจะใส่ไปที่ 4 ครั้งนะครับ15 วันใส่ครั้งหนึ่งก็เท่ากับ 2 กิโลก็ว่างั้นเถอะครับพี่น้อง ทางใบก็ สำหรับพ่อน้องไอติมก็ทำการฉีดเมื่อวานเราฉีดไปแล้วนะครับ เราฉีดทางใบเราใช้ปุ๋ย 0 52 34 แล้วเราก็ใส่แมงกานีสแล้วใส่สังกะสีแล้วใส่โบรอนลงไป ยาป้องกันเชื้อราและยาป้องกันพวกหนอนนะครับ พี่น้องสำหรับทางภาคพื้นดินเราก็เอาตามนี้แหละครับ ถ้าใครมี 8 24 24 ท่านก็จัดไป ใครไม่มี 8 24 24 ท่านก็เอา8 25 25 ก็คือว่าสูตรไหนก็ได้ที่มีไนโตรเจนข้างหน้าน้อยๆ เอาตัวกลางและตัวท้ายสูงๆนะครับ พี่น้อง บางท่านก็บอกว่า โอ้ ไม่ใส่ไม่ได้เลยครับ เพราะไอตัว 8 ไอตัว 24 ที่อยู่ตรงกลางนี้เป็นฟอสฟอรัส มันละลายยากมาก แล้วก็ไปตกค้างในดินก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา โน่พร่อมแพร่มไม่มีปัญหาท่านจะใช้สูตรอื่นก็ได้ครับ วันนี้พ่อน้องไอติมมาใส่ปุ๋ยทางดินนะครับสำหรับใส่ปุ๋ยทางดินนี้เราจะโรย หว่านหรือว่าโรยไปนะครับ รอบๆนอกทรงพุ่มนะครับ วันนี้เราจะเติมปุ๋ยไปรอบๆนอกทรงพุ่มนะครับ เราจะไม่ให้เขาเข้าไปที่ ตรงต้นทุเรียนนะครับ เราจะหว่านไปที่รอบนอกทรงพุ่มนี้นะครับ หว่านไปข้างนอกเลยครับ แต่ถ้าเราให้ปุ๋ยวันนี้แล้ว ถ้าฝนไม่ตกนะครับ พี่น้องท่านก็ให้น้ำด้วยนะครับ ท่านก็ให้น้ำด้วย ท่านก็จัดน้ำลงไปเลยนะครับ เพื่อให้ปุ๋ยเขาละลาย น้ำจะลำเลียงปุ๋ยไปขึ้นไปสู่ใบนั่นแหละครับ แต่ถ้าเราไม่ให้น้ำล่ะ ถ้าปุ๋ยไปตากแดด โอกาสสมมุติเนาะสมมุติเราให้ปุ๋ยลงไปอยู่ข้างล่างตรงนี้นี่ ตรงที่ที่เห็นนี้ แล้วทีนี้ใบของเขาอยู่ข้างบนนี้ ถ้าเราไม่ให้น้ำไอ้ปุ๋ยเขาจะระเหยขึ้นไปสู่ใบ โอกาสที่ใบเขาจะแห้ง ไอ้ที่ปลายใบเขาก็มีนะครับ โอกาสที่เขา จะแห้งตรงที่ปลายใบเลยเพราะปุ๋ยเขาระเหยขึ้นไป เขาเกิดการแสบนั่นแหละครับ สังเกตดูดีๆนะครับ บางท่านก็ให้ปุ๋ยแล้วท่านก็ไม่ได้ให้น้ำบางทีดูไปอีกวัน2-3 วันอ้าวทำไมใบของเราทำไมมันแห้งตรงที่ปลาย บางทีมันก็ เป็นเพ่อปุ๋ยได้เหมือนกันนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ พี่น้องครับ อ้าวบางท่านก็ถามว่าเอาพ่อน้องไอติม แล้วไอ้ทางใบล่ะ เราจะใส่กี่ครั้งครับ แล้วกี่วันฉีดครั้งหนึ่งทางใบบางท่านก็ใช้เวลา 7 วันนะครับ ต่อ1ครั้ง แต่บางท่านก็สภาพอากาศไม่เป็นใจก็เลื่อนเป็น 10 วันต่อ1ครั้งก็ได้ เราจะใช้ทำการพ่นอยู่ที่ 4 ครั้งถึง 5 ครั้งเลยนะครับ4 ครั้งถึง 5 ครั้งเลยนะครับสำหรับทางดินนี้เราจะทำยังไงก็ได้ ให้เขาได้กินปุ๋ยประมาณ 2 กิโลกรัมนะครับโคก1 2 กิโลกรัมท่านก็แบ่งใส่ทีละน้อยแต่บ่อยครั้งนะครับคือว่าเราไม่อยากให้ท่านใส่หรือว่าพ่อน้องไอติมเนี่ยจะไม่ใส่ของตัวเองนะครับว่าเราจะใส่ครั้งเดียวไปเลย 2 กิโลกรัมเราก็กลัวเหมือนกันนะครับเพราะทุเรียนรากหากินเขาอยู่หน้าดินไม่เหมือนมังคุดนะครับถ้าเป็นมังคุดนี่ท่านจัดลงไปเลยครับต้นละ 2 3 4 กิโลท่านก็จัดลงไป เพราะมังคุดเขามีรากหากินอยู่ดินลงไปเป็นเม็ดๆเลยก็ว่าได้นะครับ เราจะให้ชมนะครับ ต้องขอกราบเรียนนะครับว่า ทางภาคตะวันออกนี้ช่วงเวลานี้เขาสู่ขบวนการ สะสมอาหารแล้วนะครับ แต่ละภาคจะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าท่านดูทางภาคตะวันออก แล้วท่านก็เอาปฏิบัติทางภาคใต้ หรือทางภาคอีสานไม่ใช่นะครับ คนละเวลากันนะครับ ท่านต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าทุเรียน ภาคตะวันออกกับทางภาคใต้ คนละ เวลากันนะครับสำหรับเดือนนี้เป็นเดือนตุลาเนาะ ถ้าเป็นภาคตะวันออกนี้ก็บอกตามตรงนะครับ กลุ่มผู้ที่ทำสาร กลุ่มผู้ที่ทำสารนะครับ บางเจ้าบางที่เริ่มเห็นดอกแล้วนะครับ เริ่มเห็นดอกแล้ว แต่บางที่ก็ยังไม่เห็นนะครับ น่าจะไปประมาณสัก ไปปลายเดือนตุลานี่นะครับ ต้นเดือนพฤศจิกาน่าจะเห็นนะครับสำหรับผู้ที่ทำสารนะครับ ไอ้คำว่าทำสาร บางท่านก็คิดว่าอ้าวพ่อน้องไอติมครับ ถ้าเราใช้สารตัวนี้มาฉีดแล้วเขาจะออกดอกได้เลยไหมไม่ใช่นะครับยาตัวนี้สารตัวนี้ไม่ได้ทำให้ทุเรียนออกดอกนะครับ แค่ไปหยุดยั้ง สารตัวนี้ไปหยุดยั้งไม่ให้เขาแตกใบอ่อนออกมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ให้เขาหยุดการแตกใบอ่อน คือว่าหยุดการเจริญเติบโตของพืช ไอสารตัวนี้เขาไปหยุดนะครับ ทางภาคตะวันออก เขาจะเริ่มทำการให้สารถือว่าฉีดสารเอาพูดง่ายๆนะครับ เขาจะเริ่มทำการฉีดสารตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วบางสารตัวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้กี่เปอร์เซ็นต์ บางท่านก็ ใช้หน่อยนึงมันก็ใช้เวลาได้แค่เดือนเดียวหยุดการแตกใบอ่อนได้แค่เดือนเดียว บางท่านก็ใช้ในการเปอร์เซ็นต์เยอะหน่อย ก็สามารถหยุดการแตกใบอ่อนได้ถึง2 ถึง 3 เดือนเลยก็ว่าได้ ถ้าเราหยุดใบอ่อนเขาช่วงนั้นนะพี่น้องครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าทำสาร เราจะไปหยุดใบอ่อนเขา ไม่ให้เขาแตกใบอ่อนมา แล้วทีนี้เราก็สะสมอาหาร ช่วงเวลาสะสมอาหารก็เหมือนกัน กับพ่อน้องไอติมทำวันนี้แหละครับเขาจะสะสมอาหารให้เต็มรูปแบบเลยครับ ให้เขาได้กิน แล้วทีนี้ช่วงเดือนตุลา ปลายๆบางครั้งโอกาส บางทีฝนหยุดนะครับ ถ้าฝนหยุด หรือลมหนาวเข้ามากระแทกสัก 2-3 วัน โอกาสที่เขาจะออกดอกได้นะครับ พี่น้องมันก็ขึ้นอยู่กับในสภาพอากาศเช่นนั้นนะครับ ต้องขอกราบเรียนนะครับว่าสาร ตัวนี้ไม่สามารถทำให้ทุเรียนออกดอกได้นะครับ เราแค่ ไปหยุดยั้งการเจริญเติบโตของพืช คือว่าไม่ให้เขาแตกใบอ่อนมาแค่นั้นเอง เราก็ให้เขา ไปมีใบแก่ใบเพสลาดในช่วงที่อากาศที่เหมาะสม ถึงเวลานั้นใบเขาแก่เต็มที่ ต้นเขาสมดุล สภาพอากาศสมดุล ต้นสมบูรณ์ สภาพอากาศสมดุล เขาก็เกิดอาการ ออกดอกได้นี่แหละครับ ก็ มีอาจารย์บางท่านท่านก็บอกนะ ถ้าสารใด ฉีดทุเรียนเป็นลูก หรือ ให้ลูกได้เลย เขาบอกว่าลิตรละเป็นแสนเขาก็กล้าซื้อนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่มีนะครับ มันไม่มียาตัวใดหรือสารตัวใดที่จะทำให้ทุเรียนฉีดไปแล้วให้ทุเรียนติดดอกออกลูกได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่จะมีแค่ส่งเสริมการออกดอก หรือส่งเสริมการให้ติดผลผลิตเท่านั้นนะครับ ผมก็ว่างั้นแหละครับพี่น้อง แต่ถ้ามียาตัวใดที่ทำให้ทุเรียนออกดอกได้ ผมว่านะ เราจะไม่สามารถทำให้ทุเรียนออกมาในฤดูกาลเดียวกันเป็นกองใหญ่ๆ ออกมาแต่ละทีเป็นหมื่นๆตันเป็นแสนๆตันเป็นล้านตันเลย เราก็ให้เจ้านั้น ไปให้ออกเดือนนี้ เจ้านี้ไปให้ออกเดือนนั้น เจ้านู้นไปออกเดือนนี้ มันจะไม่ดีกว่ากันเลยครับพี่น้อง มันจะมีช่วงที่ไม่มีทุเรียนเลย ทุเรียนแต่ละภาคไม่ออกผลผลิตเลย ทางภาคตะวันออกหมด ภาคใต้หมด ภาคอีสานหมด จุดนั้น ไม่มีเลย ที่ขายอยู่ในตลาดก็แค่เขาเก็บแช่เย็นไว้ แล้วก็ออกมาขายให้เราแค่นั้นเอง แต่ผลผลิตช่วงนั้นมันไม่มี แต่ถ้ามียาตัวที่ทำให้ผลผลิตทุเรียนติดลูก นั่นแหละครับ เอามาใช้เถอะครับ ราคาดีนะครับ ถ้าติดผลผลิต แต่มันไม่มีสิ ไม่มีบริษัทไหนทำได้ดิครับพี่น้อง ทำไงล่ะครับ เราก็แค่มันเป็นตัวยาที่ยับยั้งไม่ให้เขาแตกใบอ่อนมา แล้วก็เขาจะไปใบแก่เขาจะอยู่ในช่วงที่เดือนที่ฝนหยุดตก สภาพอากาศเข้ามา ให้อาหารเขาเต็มที่ช่วงนั้นแหละครับ นั่นแหละเขาเรียกว่ากลุ่มผู้ทำสาร คือว่าใบมันจะไม่ออกมาอีกรุ่นหนึ่ง แต่ถ้าเราธรรมชาติ มันก็จะแตกใบอ่อนมาอีกหนึ่งรุ่นเลยครับพี่น้อง มันจะแตกใบอ่อนมาอีกรุ่นหนึ่งแล้วทีนี้มันจะไปออกดอกช่วงประมาณสักเกือบปีใหม่ เดือนธันวา แต่บางปีก็ผู้ที่ทำสารกับผู้ที่ทำธรรมชาติ ออกพร้อมกันก็มีนะครับ มันขึ้นอยู่กันในสภาพอากาศ แต่ถ้าว่าไม่ใช่ท่านทำสารฉีดสารลงไปแล้วฝนตกลงมากระหน่ำเลยก็เขาก็ยังออกไม่ได้นะครับพี่น้อง อ้าว สำหรับวันนี้ พ่อน้องไอติมก็ล่างยาวมาเลยพี่น้องเอ๋ย ก็แค่มาให้ใส่ปุ๋ย 8 24 24 หรือ 8 25 25 แค่นี้ โอ้โห ล่างยาวซะเลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ